สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้เมนูลวกจิ้มนะครับผม มาสู่พี่ตอนน้อง ได้หนวดปลาหมึกครับผม ลวกจิ้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม รสเด็ดเลยนะครับผม โอ้ เอาคำใหญ่ๆ แบบนี้เลยบ่ เก้งน้อยขอฉีกนะ <laughs> ตัวใหญ่หลาย อ่ะ มาแซ่บๆ นำเก้งน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองครับ อื้อหือ เผ็ดแซ่บถึงเครื่อง เก้งน้อยมักกินกับข้าวครับ <laughs> กินไอ้ปลาหมึกกับน้ำจิ้มบ่ได้ครับ เดี๋ยวแสบท้อง แล้วหน่อไม้ไร่นำ ต้มไว้แล้ว ถ้าแม่ไปหามา หวาน ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พาพี่พาน้องลงทะเลมื้อนี้ โอ้ย กรึบกรึบ กรึบของแท้ หวานหวาน พี่น้องเอ้ย มาครับมา ใหญ่ๆ เลย เก้งน้อยจะซี้กินครับ หนวดละคำจะบ่อยากไหวปานใด เด็กน้อยไปโรงเรียน แต่ว่าน้ำจิ้มแซ่บแฮงอีหลีครับ น้ำจิ้มเนี่ย บ่ปากบ่เว้าเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บครับ แซ่บอีหลี คิดยากครับ ลวกปลาหมึกก็ได้ มาวันนี้ได้กินแล้ว หมากับพ่อหมา หมากับแมวกัดกันพี่น้อง อยู่ในเฮือน โอ้ หัว สงสัย FC อยากนำ หน่อไม้ลาย อร่อยครับ โอ้ อยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายแฮงในนี่ก็ได้ เก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วนะครับผม คลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่ กับเมนูแซ่บๆ เมนูใดก็รอติดตามรอรับชมเก้งน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เก้งน้อยก็ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม สวัสดีครับ